สวัสดี YouTube
สวัสดีครับนะครับ
อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ
ของเราจากคลิปแรกเป็นไงพี่ผลตอบรับ
feedback ดีมาก
ดีมากเลยแหละครับ
<laughs> ดีทุกอย่าง
อืมครับผม
ยังเป็นส้นตีนคอรัสนะ
<laughs> กับห้องรถนะครับอ่ะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่
นะครับ วันนี้เราเอาเพลงของ Paradox มา cover ใหม่
ครับผม
ในสไตล์ของเรานะ ลองฟังดู โอ้ความรัก โปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อมันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา โอ้ความรัก ที่อ่อนหวานโปรดความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ มองจันทราเวลาฟ้าดำ มองทะเลฉันคงเข้าใจ มีความงามขึ้นมาครั้งใด เป็นพวกเธอ อยู่ข้างใน เธอทำให้โลกสดใส แล้วก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้เป็นเพราะเธอ โอ้ความรัก โปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา โอ้ความรัก ที่อ่อนหวานโปรดความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ ลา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  ลาลา อูฮู ฮูยา โอ้ความรัก โปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา โอ้ความรัก ที่อ่อนหวานโปรดความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ ยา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  โอ้ยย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 ย รักเธอโอ้ความรักยยยยยย โอ้ ยยย เธอทำได้ทุกๆอย่างโอ้ความรักฉันอยากพบเธอ
<laughs> เอาไปปิดกล้องสิพี่
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ครับผม